ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมคุณไอซ์ Gardener TV นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างหอถังสูงอ่านะครับ มาเริ่มกันเลยนะเป็นหอแบบถังเก็บน้ำมาแหละ นะครับ อ่านะครับจะตั้งไว้ตามชุมชนต่างๆนะครับ มาเริ่มกันเลยฮะใช้บล็อกคอนกรีตเจ้าเดิมนะครับ วางลงไป นะครับ จากนั้นเว้นไปห้าบล็อกนะครับบล็อกที่หกให้คุณวางบล็อกคอนกรีตทันที นะฮะเว้นไปทั้งหมดห้าบล็อกแล้วบล็อกที่หกวางบล็อกคอนกรีตลงไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับช่องตรงนี้จะมีระยะห้าบล็อกนะครับ อ่านะครับจากนั้นมาอีกด้านหนึ่งครับเช่นเดียวกันนะครับระยะจะมีห้าบล็อก จากนั้นก็วางคอนกรีตที่บล็อกที่หกนะครับ โอเคนะครับตรงกลางนี้จะมีห้าบล็อกนะครับเหมือนกันทุกด้านเลย นะครับวางไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบล็อกที่หกวาง อ่านะครับนี่ตรงกลางก็จะมีห้าบล็อกนะครับ อ่านะครับไม่เป็นไร นะครับกำหนดจุดไว้นะครับมาตรงนี้ครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเราจะได้ลักษณะ รูปแบบแบบนี้ อ่านะครับ จากนั้นเราจะวางไปอีก นะครับทั้งหมด หกบล็อกนะครับรวมแล้วจะได้เจ็ดบล็อกเนาะนะครับจากบล็อกแรก สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดบล็อกนะให้ได้เจ็ดบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านะครับความสูงเจ็ดบล็อกท่านสามารถเพิ่มความสูงได้มากกว่านี้นะครับแล้วแต่ อ่านะครับต่อไป ผมจะวางบล็อกนะครับ แบบนี้ เชื่อมแบบนี้นะครับ อ่าเชื่อมมานะครับ วางบล็อกเชื่อมมาอ่านะครับ เรียบร้อย อ่าเชื่อมทุกด้าน โอเคนะครับ อ่านะครับจะได้ประมาณนี้นะครับจะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะครับวางบล็อก คอนกรีตสีขาวในตำแหน่งเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับ ให้มีระดับสายตาเห็นนั่นคือระดับแบบนี้นะครับระดับสายตาเห็นคือแบบนี้ นะครับ ทั้งหมดอันนี้เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมต่อไปจะเป็นหกบล็อกนะครับ หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หกนะผมทำลดหลั่นความสูงขึ้นไปนะครับ ระดับสายตาเห็นแบบนี้นะครับนี่คือหนึ่งบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับอ่าแล้วก็ลากขึ้นไปเท่ากันเลยครับ มีสี่มุมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้จากนั้นก็เชื่อมบล็อกนะครับ อ่าเชื่อม อ่าเชื่อมบล็อกเลยครับ นี่วางเชื่อมบล็อกไปเลยนะครับเหมือนเดิม ทำเชื่อมเหมือนเดิม นะครับจากนั้น ทำอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะเป็นห้าบล็อกนะครับอ่านี่คือหนึ่งบล็อกละต่อไป สอง สาม สี่ ห้านะครับมุมเฉียงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะลดหลั่นขึ้นไปนะครับ อ่าเราก็จะได้ลักษณะรูปแบบแบบนี้ อ่านะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่ยากนะฮะก็เชื่อเลยครับ อ่านะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของตัว ถังน้ำนะฮะโอเคเนาะ นะครับ ให้วางในลักษณะแบบนี้ อ่าวางบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ก่อนด้านหลังนะครับ จากนั้นใช้เป็นบันไดกลับหัววางตรงนี้ อ่านี้ผมมาใช้เป็นบล็อกบันได อิฐหินนะฮะอ่าใช้บล็อกอื่นก็ได้ นะครับวางค่อยๆหักมุมนะครับล้อม อ่านะครับค่อยๆล้อมตามกรอบไปนะฮะ เนี่ยค่อยๆล้อมนะครับหักมุม และบล็อกที่เราดันไว้ด้านหลังเนี่ยก็ทุบออกไป นะครับแล้วก็วางกลับหัวคือวางกลับหัวล้อมกันไปนะฮะ อ่านะครับวางกลับหัวล้อมกันไป อ่าโอเคนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ วางบล็อก ที่เขาเรียกว่าบล็อก slab นะฮะใช้บล็อก slab มาช่วยด้วยนะฮะ อ่าผมจะนำบล็อก slab ที่มีโทนเดียวกัน อ่านะครับก็คือเจ้าบล็อกนี้ วางตำแหน่งนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามอ่ะก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่ะเราจะได้ลักษณะมาประมาณนี้แล้ว นะครับจากนั้นก็ทำเป็นตัวถังเลยครับใช้สีอะไรก็ได้เนาะ นี่ผมใช้เป็นสีฟ้านะครับ ความสูงก็ สักประมาณสามบล็อกนะครับวางรอบๆตรงนี้ อาจจะเป็นสีขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับใช้เป็นสีขาวอย่างเดียวก็ได้ อ่านะครับ เราก็จะได้ถังประมาณนี้ เป็นถังสีฟ้าถ้าจะทำถังให้เป็นแนวนอนยาวๆมาก็ได้นะครับ เนี่ยยังไงก็ได้ จะทำเป็นถังแบบนี้ก็ได้ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่จะเป็นถังในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำด้านบนนะครับ ใช้คอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ เราจะวางบริเวณนี้ นี่นะครับ ปิดช่องตรงนี้ไว้ นี่ ปิดตรงกลาง ก็จะเป็นลักษณะของสามคูณสามนะฮะ นี่ นี่ วางปิดไปเลยนะครับ ปิดตรงนี้เนาะ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็จะใช้เจ้ากำแพงอิฐหินนะฮะ มาวางตรงนี้นะครับ นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วตรงกลางก็วางบล็อกคอนกรีตสีขาว ตามด้วยกำแพงอิฐหินบนนี้ ตามด้วยลูกกรงเหล็ก อ่า นะครับ ประมาณนี้พอนะฮะ อ่ะ นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้นี่นะครับ เป็นลูกกรงนะครับ ให้คุณนะครับ วางล้อมๆไปนะครับ แบบนี้ ให้คุณนะฮะ วางล้อมเลยครับ อ่า วางล้อมไป อ่า แล้วก็วางล้อมไปเลยครับ อ่า วางล้อมไปประมาณนี้ อ่า นะครับ ประมาณนี้เลย ใครจะใส่เพิ่มแบบนี้ก็ได้ นี่ดูดูดูนะฮะ นี่ นี่จะใส่ให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะฮะ เพิ่มความมีมิติ อ่า นะครับ นี่ใส่แบบนี้เพิ่มไปก็ได้ อ่า นะครับ ใช้เหมือนแบบเป็นโครงเหล็กนะฮะ เป็นตัวยึดตรงนี้ไว้ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ นี่เป็นการตกแต่งในตัวเลยนะฮะ อ่า นะครับ ครับ แล้วก็ค่อยวางนะครับ อ่า วางไป อ่า นะครับ ตรงนี้ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลย อ่า นะครับ อ่า วางไปครับ อ่า แล้วก็วางครับ อ่า วางครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าลืมวางหรือเปล่าลืมวางหรือเปล่า อ่าเราจะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าโอเคเนาะ นะครับเราอาจจะเพิ่มในลักษณะแบบนี้ก็ได้เนาะนี่ นี่ นี่เพิ่มไปอย่างนี้ก็ได้ อ่านะครับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ นะครับอันนี้แล้วแต่เลย อ่าจากนั้นผมมาทำถ้าสมจริงวันนี้คือต้องมีบันไดปีนขึ้นไปนะครับหรือใครจะพอแค่นี้ก็ได้เนาะ คุณจะปิดเป็นปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะฮะผมจะทำบันไดตรงกลางเนาะ อ่านะครับทำตรงกลางเลยครับ อ่าขึ้นมาถึงประมาณนี้ก่อนนะแล้วเราก็จะวางบันไดนะครับ ทางขึ้นด้านใดก็ได้เนาะใช้บันไดลิงนะครับวันนี้ ใช้เป็นบันไดลิงอ่าปีนขึ้นไป ผมวางสุดตรงนี้ อ่านะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นะครับถ้าเราวางอีกทีเนี่ยจะปีนไม่ได้แล้วเออเราจะปีนไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆนะฮะ เออค่อยๆดูนะครับจะปีนได้หรือเปล่า อ่านะครับ ค่อยๆวางก่อน นี่ตรงนี้ติดครับปีนไม่ได้ทุบออก นี่ให้ได้ระยะที่เราจะสามารถปีนขึ้นไปแล้วเกือบสุดถึงนี่นะฮะ อ่าตอนนี้ผมได้ระยะละก็คือตรงนี้นะฮะ อ่าเป็นตำแหน่งนี้เลย นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ประมาณ นี่สองช่องแบบนี้นะครับบันไดผมสุดถึงประมาณนี้ นะครับ จากนั้นผมก็ตรงนี้มาปิดเป็นฝาถังนะครับเป็นแท็บดอนะฮะ วางลงไป เราอาจจะวางตรงตำแหน่งนี้ก็ได้ นะครับแล้วแต่ เดี๋ยวผมจะทำบล็อกเชื่อมมาก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะปีนไม่ได้เนาะ นะครับนี่ทำบล็อกตรงนี้วางมาหนึ่งบล็อก คอนกรีตนะครับด้านใดก็ได้เนี่ย วางลงไปเลย นะครับจากนั้นใช้บันไดวางปุ๊บ อ่านะครับ นี่วางขึ้นไปสักสองอันเลยก็ได้ อ่านะครับแล้วก็ trapdoor ปิดตรงนี้ไป อ่านะครับวาง trapdoor ปิด อ่าเท่านี้เราก็จะสามารถปีนขึ้นไปได้แล้ว อ่านะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้ก่อน อ่านะครับเราก็จะสามารถปีนขึ้นไปได้ นะครับหรือจะมาวางบริเวณนี้แทน นี่ อ่ะหรือจะวางบริเวณนี้ก็ได้ เห็นไหม อ่ะจะขึ้นลำบากหน่อยนะ อ่ะก็ต้องเติมบันไดเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะฮะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่านี้เราทำเฉยๆนะครับ ถ้าใครประดับเฉยๆก็ไม่มีอะไร นะฮะ แล้วแต่แล้วแต่นะฮะ ใส่น้ำก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ น้ำไม่ไหลนะครับ เพราะว่าเรากั้นไว้สองชั้นด้วย มีทั้งบันไดนะฮะ อะไรมากมายเรากั้นไว้แล้ว เป็นการตกแต่งนะฮะ ใครอยากเห็นเป็นน้ำนะฮะ ก็ใส่กระจกไปแทนนะฮะ เนี่ยใส่กระจกไปแทนเนาะ นะครับ อยากโชว์นะฮะ texture ของน้ำ เนี่ยก็ใส่ไปได้ นี่นะครับ เห็นไหม ได้หมดเลย นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะตกแต่งให้เขาหน่อยแล้วกัน ผมจะลองใช้พวกนี้ดู นี่นะครับ ใช้เป็นแท่งเอ็นนะครับ วางไว้ด้านบน อ่ะมุมตรงนี้ผมจะวางเป็น ตะเกียงไฟนะฮะแบบนี้ วางไปเลยฮะ อ่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ตกแต่ง พอประมาณนะครับ ประมาณนี้แหละ นี่นะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับหอถังสูงนะสำหรับเก็บน้ำอ่านะครับ ประจำเมืองนะครับของท่านผู้ชมเนาะนะที่เราจะสร้างไว้ นะครับ อาจจะประดับตกแต่งนะฮะ อาจจะสร้างไว้ตามวัดก็ได้นะฮะตามชุมชนอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener ที วี ที่ลิงก์ด้านล่างของ YouTube ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชม